ง่าย ไปก่อนเด้อบัดนี้ เก็บหน่อยเก็บของแล้วสิเมียเด้มาง่ายบัด เฮ้ยคิดฮอดมาง่าย
<laughs> พ่อก็ ว่าไกลหรอก
สิมาไหมดอก วันนี้คุณยายจะต้องอยู่วัดคนเดียว ไม่ได้ไปขุดมันด้วยกันแล้ว กลับบ้านไปหาหลานก่อน
นอนจนหัวหูนี่ว่ายัง
อืม คุณยายขยันมากเลย บ่อยู่บ่เซาจักเที่ยเฮ็ดเวียกเบิดมื้อ
พอนางมาหอดจักเสีย ที่ก็นอนอยู่กุฏนี่แหละ
เด้อ
เอากุฏน้อยมาตั้งไว้นี่ แต่ไม่ได้ไป มองข้างวัดก็โยอยู่
จ้ะ ไปทางไหน
เอาดิ ปิดประตูรถ
เสียเก้าตี
พาไปหา
จ้ะ
คุณยาย หา แม่ของแม่ชีใหญ่ ไม่ได้เป็นแม่ชีใหญ่แล้วหาแม่ของแม่หลอด
โอ้ยเมียโหลดนี้ไปไว้
ขาอ่อนแล้วขาอ่อนแล้ว
รับ
แม่ยาย
เอามาเมือดเลย นั่งเก้าอี้นี่ล่ะ
ง่ายง่ายง่ายหลอดซิกแล้วเด้
บ้านคือเราเสียอืม
ซิกแล้วมาเบิ่งลุกมาเบิ่งแม่เปียง
ใช้ละมองนั่งไป อืมมันเสีย เบิ่งเบิ่งดอก เกิดหอดลูกบ่
คิดฮอดลูกบ่
นับไป นุ่งหนังอ่ะ
มานั่งนำแม่ตัว
อืมเสียไล่ อืมได้หยังกินแรงไปนี่
คุณยาย คือคุณยายของ
คนผูมาคนนุ่งหนังอ่ะนุ่งทรง
แม่หลอดคุณ แม่ของแม่หลอด
เอามือสินุ่งเนาะ
เป็นคุณยาย
อยากกินปูนปู
ยายหวัดดีเด้อ
อ่าดูอยู่ไม่แรง ไปใส่ละบัดนะ
จะไปนอนนำหลาน อืม
หานใส่
ห่วยมีหลานอยู่ไส
ห้องก็บ้านเลย
บ้านนี่ล่ะมื้ออื่นยังสิไปฟอกไต
ปัดไว้ตั้งมือเล่นมาให้
ปัดไว้แต่มื้อวานแล้ว
ก้อนใส่
ในห้องพอ
ปลาสิเห็นไหม มาหอดก็หึงอ่ะ ปลาใส่
มาฮอดเดี๋ยวนี้แล้ว
เจ้าคือว่ามีแต่ปลา ปลาไปสิไปเบิ่งอยู่มันตายไปอยู่